ประจำปมหึงหวง แล้วมักมีการทำร้ายภรรยาอยู่บ่อยครั้ง
สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป
โดยเฉพาะเวลาเมายาและดื่มเหล้า กระทั่งมาก่อเหตุ
มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
ยิงภรรยา ทีนี้พ่อตาได้ยินเสียงปืนก็เลยลงมาดูนะคะ
กำลังสิกินข้าวแลงจ้าพี่น้องป้องไป
ทางด้านของตัวของสามีก็คือคนยิงอ่ะเห็นเข้าก็เลย
กินข้าวแลงจ้าข้าวเย็นของของพี่นี่กะสิมี
ยิง จนเสียชีวิตแล้วก็เลยลงมาอีกนะไปยิงแม่ยายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ข้าวเย็นนะจ๊ะ
ครับ
สำหรับเหตุการณ์ฆาตกรรมที่เกิดขึ้นนะคะแน่นอนว่า
ข้าวเย็นจ้า
สร้างความหวาดกลัวแล้วก็หวาดวิตกให้กับคนในหมู่บ้านเป็นอย่างมากเพราะว่า
พี่นี่อยู่คนเดียวก็เลยกินแบบง่ายๆจ้ะพี่น้องค่ะ
นายจันทวงศ์จะหลบหนีมีการที่จะข่มขู่เอาไว้ด้วยนะบอกว่าเอ่อหากมาอยู่บ้านนี้ถ้า
กินอาหารเสริมจ้ะพี่น้อง
หนีไปให้ข้อมูลกับตำรวจ
กินโปรตีนจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวจะจับฆ่ายกครัวให้หมดเลยโอ
โอ้โห้
ยเพื่อนบ้านนะคะก็เลยให้ข้อมูลค่ะยืนยัน
มีถั่ว มีถั่วเขียวด้วยพี่น้องค่ะ
ว่านอกจากนายจันทวงศ์จะมีพฤติกรรมเสพยาเสพติดแล้วก็ดื่มเหล้าอยู่เป็นประจำแล้ว
ครับ
ยังมีพฤติกรรมชอบติดภรรยาทำร้ายทุบตีหลังเมาเป็นประจำแล้วเวลาที่นายจันทวงศ์ไม่มีคือมีอาการเมาไม่ว่าจะจากเหล้าหรือว่ายาเสพติดก็จะชอบเอาปืนออกมายิงขึ้นฟ้าด้วยค่ะ
มีแก้วมังกรมีถั่วเขียวมี มีกล้วยต้มจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีโยเกิร์ต
คือญาติพี่น้องทางฝ่ายเสียชีวิต
เพิ่งออกกำลังกายแล้วจ้ะพี่น้อง
กลัวนะ
พี่นี่ออกกำลังกาย
กลัวอย่างมากเลยแหละเพราะว่าคนถึง
เดินชั่วโมงชั่วโมงสิบนาทีค่ะ
ฆ่าคนร้ายได้แล้วอ่ะ
พี่เดินชั่วโมงสิบนาทีจ้ะพี่น้องค่ะ
คือเขาจะไม่ให้ออกไปไหนเลย
พี่นี่เดิน
คือเหมือนกับว่าเขาห่วงอะ
เขาเป็นคนขี้หึง
ขี้หึง
มื้อเช้าออกสองชั่วโมงครึ่ง
แล้วเขาตบตีเมียบ่อยไหมครับ
บ่อย บ่อยมากจนหลังๆเนี่ยคือเมียนะเขาจะให้พ่อช่วย
ตอนเย็นออกชั่วโมงสิบนาที
เอาส่วนเรื่องของคดีนะคะตอนนี้ค่ะตำรวจออกหมายจับนายจันทวงศ์ผู้ก่อเหตุแล้วนะคะเบื้องต้นก็รู้ว่าหนีเข้าไปในป่า
ถ้าตอนเช้าออก กำลังกายแบบว่าหลายตอนเย็นกันเดินซื่อๆจ้ะพี่น้อง
บ้านประมาณสิบกิโลเมตรค่ะ โดยแนวทางสืบสวนนะคะก็ทราบว่านายจันทวงศ์มีความชำนาญในการเดินป่าเป็นอย่างมากเนื่องจากเคยเข้าไปหาของป่าอยู่บ่อยครั้งตอนนี้ตำรวจกำลังแกะรอยเร่งล่าตัวอยู่คาดว่าน่าจะจับกุมตัวได้เร็วๆนี้นะคะ
อืม
ของป่าเป็นยังไงก็ต้องออกมาจะอยู่ในนั้นตลอดแล้วมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ แล้วก็ชอบยิงปืนขึ้นฟ้าแล้วก่อนหน้านี้แม่ของแม่เล่า
พี่นี่ต้องฮักเจ้าของหลายๆพี่น้องค่ะ
ฟังแล้วแบบ จนมาเกิดเหตุเศร้านะเสียชีวิตสองเจ็บสาหัสหนึ่งนะครับพาคุณผู้ชมลงใต้ไปที่สงขลากันหน่อยครับมีคุณพ่อคนหนึ่งเขาบอกว่าลูกอ่ะทำความผิดใช่คือถูกจับข้อหาเคอร์ฟิวแต่เขาสงสัยอยู่ว่าตำรวจทำกับลูกเขารุนแรงเกินไปครับไปดูคลิปดีกว่าครับ
ต้องฮักเจ้าของหลายๆ สร้างภูมิ ต้านทาน กับโรคโควิด จ้ะ คือการออกกำลังกายจ้ะพี่น้องค่ะ เอาทีวีลงนิดนึง กินอาหารเย็นแล้วกะแปรงฟันแล้วก็นอนจ้ะพี่น้อง
แบบนี้เมื่อไหร่นะฮะเธอก็ทำหลักฐานนะครับ
มื้ออื่นก็สิเฮ็ดกับข้าวแบบ
สงขลาจาก
ปลานึ่งจ้ะพี่น้องค่ะ
แฟนเพจเจ๊อ้อยดีพลัสก็บอกว่าเนี่ยที่ตำรวจชี้แจงเพื่อความเข้าใจและ
อยู่บ้านนอก ก็กิน
แล้วก็บอกว่าคือ
กินอาหารบ้านนอกจ้ะพี่น้องค่ะบ่ต้องกินแบบหรูหราฟ้าครั่งดอกจ้ะ
ผู้ชาย กลับบ้านเกินเวลา ตำรวจตามมาจนถึงบ้าน ในภาพคือตามมาถึงบ้าน
มื้อนี้บ้านเฮาฝนตกจ้ะพี่น้องค่ะ
บ้าน
มื้อนี้จังหวัดอุดรฝนตกคักจ้ะพี่น้อง
เนี่ยเจ็บตั้งแต่ตัวลูกเขาเมียเขาก็บาดเจ็บมีทั้งปูนมีทั้งกระบอง
ดีเพราะว่าเขาตกตอนเย็น
ก็บอก
ตอนเช้าพอได้ไปมันมานี่ได้อยู่จ้ะ
ตำรวจนครบาลเองเนี่ยลุกผิดก็ยินดีดำเนินคดีตามกฎหมายแต่ไม่ควรรุนแรงขนาดนี้และทางพ่อของผู้เสียหายก็บอกว่าจะไปส่งที่ศูนย์ดำรงธรรมแล้วก็มาขอโทษแล้วก็ภาพนั้นเนี่ย
ชีวิตของของพี่นี่ก็
รับไม่ได้
ก็ลำบากหลายอยู่จ้ะที่แรก
ชาวเน็ตบางคนก็บอกว่าตำรวจอาจจะทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่าขณะที่บางคนก็บอกว่าสายตรวจ
ลำบากกันอยู่สวิตนะจ๊ะเพราะว่า
ก็เห็นว่า
ต้องทำงาน
เองอะเหตุแบบนี้
ทำงานทุกอย่างจ้ะพี่น้องค่ะ
แน่นะครับซึ่งล่าสุด
เป็นกรรมกรก็เป็นจ้ะพี่น้อง
ครับทีมข่าวช่องวันติดต่อไปยังตำรวจสภเมืองสงขลาเนี่ยก็พบว่าทางผู้กำกับ
เป็นกรรมกรไปตัดสวนองุ่นไปตัดองุ่นค่ะพี่น้องค่ะ
ต่อกันที่เรื่องนี้นะฮะแถวนนทบุรีครับ
เพราะว่าเราไปใหม่ๆเราภาษาบ่ได้เราไปตัดองุ่นก็ได้อยู่จ้ะ
กำลังจะส่ง
ไปตัดองุ่นก็ได้อยู่
ตำรวจนะครับหนึ่งมูลนิธิจอมปลวก นี่แหละครับช่วงเวลาของโควิดเนี่ยมีคนที่ชอบ
ได้มื้อละ
เออแล้วฉีดไม่เข้าใจเนอะหลากหลายแปลกมาก
แปดชั่วโมงคูณ
ภาพหน้าศพแล้วก็
คูณสิบสอง
ฐานการโอนเงินสี่พันบาทนะฮะเป็นหลักฐานที่
แปดแปดแปดคูณสิบสองจ้ะพี่น้องทำงานอยู่สวิตต้องทำงานแปดชั่วโมง
การติดต่อจากผู้ใหญ่ อยู่มูลนิธิสยามนนทบุรี
ทำทำหลายกว่านั้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง
ติดต่อมาเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องโลงศพแล้วก็รูปหน้าโลงเป็นเงินจำนวน เก้าพันบาท ก็มีการเจรจาและโอนเงินไปให้ในเบื้องต้น
ตอนแรกไปกับหมู่ฝรั่ง
ฐานมีชื่อคนรับชัดเจน
กับอันเพื่อนหมู่
แต่หลังจากนั้น ปรากฏว่ามีเจ้าหน้าที่จากมูลนิธิสยามนนทบุรีของวัดแห่งหนึ่งสอบถาม
เพื่อน เพื่อนของแฟนจ้ะพี่น้องเพิ่นชวนไป
มูลนิธินั้นฝังศพให้ผู้ติดเชื้อโควิดฟรี
ตอนแรกๆ
ไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ก็เลยต้องกราบนมัสการเจ้าอาวาสนะฮะมาสอบถามก็เล่า
มันบ่ได้ใช้ภาษาจ้ะพี่น้อง ตัดองุ่นบ่ได้ใช้ภาษา
บอกว่าเสร็จโอน
เอาแต่แห้งใส่
ก็บอกว่าโอนแล้วนะคะก็บอกเดี๋ยวดูเรื่องให้ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องวัดเขาก็ยังไม่ได้แจ้งค่ะเขาบอกเดี๋ยวไปแจ้งเดี๋ยวไปคุยกันหน้างาน
เมื่อยอยู่แต่ว่ามันได้เงินจ้ะพี่น้อง
เรื่องว่าไปเอาของเนี่ยค่ะมันจะมีค่าชุด พี พี อี เพิ่มนะ กำลังมีอุปกรณ์อะไรในนั้นอ่ะ ก็มาบอกว่า
สวนองุ่นอยู่เมืองนอกนี่
จะเข้ามาดู
มันเมืองอยู่สวิตนี่มันจะเป็น
พอสักพักหนึ่งพี่คนนี้ก็โทร
อยู่ที่ราบหน่อยพี่น้องค่ะมันจะอยู่ที่เนินๆนั่นสิจ้ะพี่น้อง
เออพี่คะ
อันกล่องหนึ่งเขาจะเก็บ
พี่เขาก็เลย
องุ่นได้ยี่สิบกิโลกล่องหนึ่งยี่สิบกิโลประมาณ
ได้ไง คุยกันทุกอย่าง
แต่ว่าเขาบ่ดึงลงดึงขึ้นเขาสิดึงลง
ค่าเสาค่า
เขาสิพากันย่างขึ้นไปซะก่อน
ในขณะที่นายไพรัตน์
กับ กับเป็นกล่องเปล่า
ยืนยันว่า
ที่สิใส่องุ่นนะจ๊ะ
เป็นหนี้ติดเงินสักบาท แต่กลับพบว่ามีคนนำ
ย่างขึ้นไปจนสุด
จากนนทบุรี
เป็นจนสุดอันแถวองุ่นจ้ะพี่น้องจนจนสุดแดนเขาค่ะ แล้วก็ไปตัดลงมา
ไปซึ่งตอนนี้
ตัดลงมาตัดลงมาตัดลงมา ดึงลงมาดึงลงมานะจ๊ะ ลากลงมา
ของพระเขาบอกไว้แอบอ้าง
กะม่วนดีแต่ว่ากะเมื่อย ทั้งม่วนทั้งเมื่อยกลับมาก็ได้เงิน
ซ้ำเติมคนที่มีความทุกข์มีความเศร้าและฉวยโอกาสในช่วงจังหวะดังกล่าวเนี่ย ทำให้ต้องเกิดการเสียเงินเสียทองขึ้นมา
ไปกับคนฟิลิปปินส์กะม่วน
ถือว่า
พี่น้องค่ะ
ฉ้อโกง นะครับส่วนท่านจะอธิบายอะไรอย่างไรก็เป็นเรื่องของท่านที่จะต้องไปแถลงกับ
สิไปกับคนต่างชาติคือกันจ้ะพี่น้อง
ก็ตามครับ
สิคนสวิสแท้ๆเขาสิบ่ไปรับจ้างหรอกจ้ะ
ถูกโควิดมากยิ่งขึ้นนะครับบอกไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแปดศพเป็นเตาเนี่ยพังเสียหายไปแล้วด้วยล่าสุดเจ้าอาวาสท่านก็กล่าว
คนสวิสเขาสิบ่ไปตัดองุ่นจ้ะพี่น้อง
พิธีบวงสรวงหล่อตาเตา
เขาสิบ่ไปรับจ้าง
เตาสำรองที่สร้างใหม่นะฮะ
มีแต่คนต่างชาติ
ห้าหมื่นบาทเตา
คนโปรตุเกสจังสิจ้ะพี่น้องคนโปรตุเกสอยู่สวิสสิส่วนมากสิรับจ้างจ้ะพี่น้อง รับจ้างรีดผ้ารับจ้างทำความสะอาดให้คนสวิสจ้ะ
ทำทั้งหมดสองเตาใช้เงินทั้งหมดสองล้านสามแสนบาทญาติโยมตั้งใจอยากทำบุญกับวัด
พี่นี่ก็ไปทำความเป็นแม่บ้านด้วยกัน เป็นกรรมกรแล้วก็เป็นทำความสะอาดบ้านนะจ๊ะแล้วก็รีดผ้า
วัดนะคะแต่ว่านี่เป็นเรื่องของเจ้าอาวาสค่ะ
ทำงานรีดผ้าด้วยจ้ะ อาทิตย์ละสามเทื่อ ไปทำงานนั่นเป็น
เปิดอยู่
เป็นคนทำ เป็นแม่บ้านนะจ๊ะพี่น้องค่ะเพราะง่ายๆเป็นเป็นแม่บ้านจ้ะ
หน้ากากอนามัยอย่างรัดกุมเลย
รีดผ้าพร้อม
ใครเสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าบางบางบ้านที่พี่นี่ไปทำความสะอาดนะ
เข้าไปตรวจสอบการมรณภาพหลัง
อืม ซ้ำบ่เฮ็ดจักเทื่อไปเฮ็ดยามใดกลับขึ้นมากะ
เก้าสิงหาคม
กลับขึ้นมาแล้วไปใหม่ปานบ่เฮ็ดจักเทื่อจ้ะพี่น้องค่ะ
วัดเขาปัตตวีโดยร่างของพระอธิการวิวัฒนชัยนะคะเสียชีวิต
เขาบ่ทำความสะอาดบ้าน
ต่อสู้เข้ามาในกุฏิ
เขาถ่าแต่พี่นี่ไป
อายุก็ติดของอย่างไร
เฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่นี่ก็เลย
ใครเกี่ยวข้องเนี่ยไม่ต้องเข้ามา
เมื่อยจ้ะ คือกลับไปแล้วมันก็ ก็รกรุงรังเหมือนเดิมรกแบบว่า
เจ้าอาวาส
รับบ่ได้พี่น้องค่ะเพราะว่าพี่นี่มักสะอาดเนาะจ้ะเนาะบ้านพี่นี่บ่ใครทำความสะอาดปานใดเด้จ้ะแต่ว่าก็สะอาดสะอ้านดี
กวาดลานวัดทุกเช้าเลยก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมถึงถูกประหารชีวิตค่ะ
เพราะว่า พี่นี่มักสะอาดเนาะจ้ะ พี่นี่ถูบ้านเจ้าของ เดือนละสองเทื่อ พี่น้องคะ ย่างย่างย่างหน่อย ย่างมากก็สามเทื่อเดือนหนึ่ง อีหลีจ้ะบ่ได้เว้าหลาย
สถานการณ์มรณภาพนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะทางด้านของ
นมใส่นมจ้ะพี่น้องคะกินกับข้าวง่ายๆอยู่ผู้เดียวจ้ะพี่น้องบ่ต้อง
เจ้าอาวาสอยู่เลย
บ่ต้อง
ท่านแข็งแรง
บ่ต้องมากมายก่ายกองแต่ว่าตอนเที่ยงนี่สิกินเป็นพิเศษจ้ะพี่น้องคะ
เรื่องส่วนตัวนะของผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเขาสังเกตนะท่านชอบดื่มกาแฟแล้วก็สูบบุหรี่กับด้วยอยู่คนละซองค่ะ
อยู่เมืองนอกก็มีการโกงกันเด้จ้ะ พี่พี่นี่ ท้องลูกคนแรก อยู่สวิตจ้ะพี่น้องคะไปทำความสะอาดมันเป็นนั่น บ้านพี่นี่อยู่ข้างบนอพาร์ตเมนต์ ร้านอาหารอยู่ข้างล่างเขาได้จ้างพี่นี่ไปทำความสะอาด เขาโกงเขาบ่ให้ค่าแรงเลยจ้ะพี่น้องคะเท่าซุมื้อนี้ ที่เห็นเขาเทื่อนึงเป็นคนอิตาลีพี่น้องคะ
เอาเบื้องต้นก่อนนะ
เป็นคนอิตาลี มาทำร้านอาหารอยู่ข้างล่าง ข้างล่างตึกที่แม่ที่พี่นี่สะอ่าอยู่จ้ะ
ร่างกายมรณภาพไป
ถือโกงค่าแรง
กว่าแปดชั่วโมง
พี่นี่ทองมันบักใหญ่เด้พี่น้องคะ
บ้างคาดการณ์ว่า
พี่นี่ทองมันคนแรกบักใหญ่หนึ่งป๊าดคือกล้าเฮ็ด
มาคุณผู้ชมมาดู
เสียความรู้สึก
ก้างสายหัวก็คือกำลังจะก่อสร้างโกดังกองไว้
บัดที่นี่พี่นี่ไปเห็นมันอยู่
แล้วเหล็กมัน
มันเอาลูกมาส่งโรงเรียนที่ที่กับ อยู่กับเป็นลูกสาวอัน
นี่แค่สามกองนะครับแน่นอน
ปีหลายๆปีต่อไปจ้ะพี่น้อง
เลยนะครับลูกน้องแสบ
พี่นี่ก็เลยเห็นเขาอัน
นายไพบูลย์
มาเอาลูกมาฝากโรงเรียนเอาลูกมาส่งโรงเรียนอันอนุบาลเขามาส่งฮอดโรงเรียน <coughs> พี่นี่เลยเห็นเขาพี่นี่เลยเว้าใส่เขา เขาเลย เขาเลยเอาลูกเขาไปเข้าโรงเรียนอื่นเลยจ้ะคนอิตาลี จำได้อยู่ พี่นี่เว้ากระแทกเขากะ
แล้วก็จะเห็นว่ารั้วรอบขอบชิด
พี่นี่เว้ากระแทกเขา
และการกองให้มาเฝ้าเลยนะแต่จู่ๆ
ไหว้เขา เขาเลยเอาลูกไปเข้าโรงเรียนหม้องอื่น พี่นี่บ่ยอมคือกันแต่ว่าเขาก็บ่ให้เงินดอกเท่าเดี๋ยวนี้ก็สิเป็นจักเท่าใด
ตัวลงล้อรถโผล่เข้ามาสองคันแล้วก็ เชื่อที่จะมองแล้วว่าตัวเขาไม่ร้ายแน่
สิเป็นประมาณหมื่นกว่าบาทนี่ล่ะบ่หลายจ้ะแต่ว่าเขาบ่อยากจ่ายเขาเขาขี้โกงเขาบ่อยากจ่าย โอ้ย ถือขี้ <laughs> ถือโกงค่าแรงพี่น้องค่ะ โอเคนะคะพี่นี่กะ เม้ามอยเรื่อง การใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกถือโกงค่าแรง <laughs> เป็นกรรมกรเป็นเป็นแม่บ้านเป็นหลายอย่างจ้ะตอนแรกตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆถูกถูกโกงค่าแรงงานพะนะ พี่น้องจ๋า ถ้าถ้าถูกใจคลิปพี่นี่กะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อจ้าให้ให้ให้พี่นี่มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า ขอบคุณหลายๆที่รับชมและรับฟังนะคะขอบคุณค่ะคลิปละคำนะคะเดี๋ยวก่อน พี่นี่ คลิปละคำ
ลูกน้องคนที่เขาเป็นคนเฝ้า
ผม
คือนายบุญธรรมไพศาล
ผมจ้ะพี่น้องค่ะ cheveux
พอเรียกมาตอนแรก
cheveux
เจอตัวแต่พอ
ผม
ทำความสอบ
อ่าม้าม้าภาษาฝรั่งเศส cheveux อันนี้ cheveux <laughs> จักกันยังเอ่อคล้ายๆกันล่ะพี่น้องค่ะมันสิสะกดคนละอย่างนี่แต่ว่ามันคล้ายๆกัน
ไม่ใช่น้อย
สำเนียงเนาะจ้ะเนาะโอเคค่ะพี่นี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ
ค่ะสดๆร้อนๆเลยค่ะ